ครับผม ต้นนี้ที่เฮาติดตาไว้นะครับ จะเป็นต้นพุทราบ้านเนาะครับ เฮาได้ทำการเอาพุทราหิมะขาวนะครับ พันธุ์มาจากไต้หวันเนาะครับ เฮาซื้อมาทางออนไลน์ครับ ซื้อพันธุ์นำเขามาครับ มาเพื่อขยายพันธุ์เนาะครับ ทางนี้ก็จะติดสองตานะครับ ติดไว้นะครับ แตกออกมาสวยงามนะครับ ติดไว้ ติดตาไว้ อันนี้ต้นพันธุ์นี่จะเป็นต้นพุทราบ้านนะครับ กิ่งนี้จะเป็นพุทราพันธุ์หิมะขาวนะครับ กับกิ่งนี้นะครับ ที่เฮาติดไว้ หลังจากมันติดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ทำการตัดออกนะครับ ตัดปลายต้นพุทราบ้านออก ก็จะเหลือต้นพันธุ์ กิ่งพันธุ์ที่เฮาต้องการไว้นะครับ ต้นพันธุ์ที่เฮาต้องการไว้นะครับ มื้อนั้นก็ได้ทำการติดไว้อยู่สามต้น ก็ติดหมดทุกต้นนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ทำการติดไว้ จะมีพันธุ์น้ำอ้อยอีก พันธุ์น้ำอ้อยอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ บ่แน่ใจว่าต้นใดครับ มีตาหนึ่งครับที่บ่ติดนะครับ ตานี่เหมือนจะขึ้นมาแล้วครับ เหมือนงอกออกมาแล้วเทื่อหนึ่ง แต่มันตายครับ มันโดนแมงกิน ตานี่จะบ่ติดนะครับ ได้ตาเดียวครับ ได้ตานี่ตาเดียวนะครับ ติดนะครับ ครับ ก็มีแค่นี้เนาะครับ ก็ไว้รับชมรอบหน้าเนาะครับผม มีสาระดีๆ ก็สินำมาเสนอนำมาบอกพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ